สวัสดีครับ วันนี้ก็มากับผมช่องตุ้ยพาเลาะชาแนลครับ วันนี้ก็เวลาห้าโมงเย็นครับ นี่ครับไม่รู้ว่าผมจะทำคลิปอะไรดีครับผม ครับมาจาก งานบวชครับพอดีก็ ไม่มีอะไรทำครับผม เดี๋ยวผมจะหาถ่ายคลิปเลาะบ้านครับ ฝากติดตามรับชมนะครับผมช่องตุ้ยพาเลาะชาแนลครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ด้านหน้า เดี๋ยวผมหันกล้องก่อนครับ วันนี้ก็ไม่อยู่เจ้าขี้ดื้อครับสองตัวครับอีกตัวหนึ่งหายไปไหนครับไม่แน่ใจครับผม อากาศค่อนข้างอาจจะร้อนนะ ผมจะพาหาเดิน ถ่ายรอบบ้านดีกว่า วันนี้ฝนไม่ตก สักนิดเลย ฝนไม่ตกค่อนข้างไม่ตกฝน นั่น ฝนตัวไปไหนเนี่ย สามตัวเนี่ย ไป ไปพาเดินเล่นบ่อน้ำดีกว่า เฮ้ยจะลองทำไม ลองทำไมวะ ฮะ ไปไปไปอย่าดื้อ ไป ไป ไปไปไปนู่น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 อยู่นู่น ไป นู่นนู่นมันอยู่นู่น ไปไปไป เออไปไป ไป ลุกไปไปไป เจอกันไม่ได้เลยครับ เพิ่งจะ เอ้ย ทำไร ไปเออ เฮ้ยกี่เห่าอะไร เหมือนเดิมครับน้ำก็แห้งเหมือนเดิม ถูกไปเร็วมา ไป ไปเนี่ย ลงไปลงไปลงไป เฮ้ย มาเนี่ยมาเนี่ย ไปลุย ไป เอาจะเบียดอะไรเนี่ย สี่นาทีละ ไหวเจ้าวะ เฮ้ย ถุงเลยวะเนี่ย ดูดินครับ ดินจนแห้งเลย น้ำไม่มี ฝนตกยกครับตกไม่แรงเลยน้ำไม่มีครับ ดูครับฝนไม่ตกเลยครับ ไม่มีน้ำเลยครับ ตั้งแต่เมษาแล้วครับตกตกได้ไม่แรง โอ้ชีวิตแหลง ฝนไม่ตกสักแง่ ดูครับสุด ปลายบ่อแล้วครับ ยาขึ้นเต็มเลยครับ ดูครับ แต่มันมืดมาครับ มันตกอยู่ครับแต่ตก ไม่นานครับตกแป๊บเดียวก็หยุด ดูครับ ความแห้งแล้ง แต่ก่อนอุดมสมบูรณ์ครับเดี๋ยวนี้ยังเป็นอะไรครับแห้งแล้งหมดเลย โอ้ยเป็นนาทีนะครับปิดคลิปไป โอเคครับผมถ่ายคลิปแล้วครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมช่องตุ้ยพาเลาะชาแนลครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ